สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อยู่กันในเกม Petsitting หรือว่าการดูแลสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผม นี่คือเกมที่เราจะถูกเพื่อนขอร้อง ให้มาดูแลสัตว์เลี้ยงของเขา ในช่วงสุดสัปดาห์ที่เขาไม่อยู่บ้าน เราต้องทั้งป้อนข้าว อาบน้ำและคอยดูแลมันอย่างดี แต่ว่าสุดท้ายแล้ว สิ่งมีชีวิตตัวนี้มันคืออะไรกันแน่ เราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชม ไป เริ่มเกมมาแล้วก็เปิดมือถือเลย โอ้โหแล้วแบบ <laughs> มือถือรุ่นโคตรเก่าคุณผู้ชมประมาณสัก20 ปีได้แล้วอะนะ รุ่นแบบจะเป็นจอปุ่มอยู่เลยอะน้องๆหนูๆมีใครเกิดทันบ้างฮะ <laughs> โอเค ในนี้มีข้อความส่งมานะครับ เขาบอกว่า ขอบคุณที่มาดูแลหมาให้นะ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะ มี list สิ่งที่ต้องทำติดอยู่บนตู้เย็น ไปทักทายหมาก่อนนะ วงเล็บ ช่วงเนี้ยเขางอนอยู่ อีมาโอะอีมาโอะนี่ชื่อเราปะวะใช่ปะอีมาโอะนี่ชื่อเราปะ ฉันวางวัตถุดิบเอาไว้ทั่วครัวเลย เมื่อนายอยากทำอาหาร อ๋อโอเค กดออกยังไงอ่ะ กด E กดอะไรอ่ะ กด ESC เหรอ เอ๊ะไม่ใช่คลิกซ้ายคลิกขวา เฮ้ยกดออกยังไงวะ Space bar Enter What หรือผมต้องกดวางสายวะ อ๋อต้องกดวางสายมาโถไอเราก็ไปกด E กด Space bar โอเคเอ้ยทางขวาเหมือนจะเป็นหมาว่ะคุณผู้ชม ทำการทักทายหมาก่อนนะครับเขาบอกให้ทักทายหมาก่อน นี่ไงนอนขดตัวอยู่ สวัสดีครับน้องหมา เอ๊ะ ผมว่าหมาหน้าตามันแปลกๆนะคุณผู้ชม <laughs> แล้วแบบในหน้าจอเมนูเกมมันก็ไม่ใช่หมาด้วยนะ มันเหมือนเป็นหนอนมากกว่า กดยังไงอะกดหมอบก่อนเนาะ เดี๋ยวนะ Space bar E อ๋อกด E แหม่ อุ้ย โอ้ my <laughs> อันนี้มันหนอนนี่ ไหนเพื่อนบอกเป็นหมาไง มันหนอนนะเนี่ย ไม่ใช่หมา แล้วแบบหนอนตัวโคตรใหญ่อะหนอนตัวเท่าขาคุณผู้ชม <laughs> โอเค มีlist งานที่ต้องทำนะครับ ติดอยู่บนตู้เย็น เขาบอกว่างานที่หนึ่งให้ทำอาหารเย็นอ่าฮะ งานที่สองให้เอาหมาเนี่ยไปอาบน้ำ งานที่สามพาหมาไปนอน แล้วก็งานสุดท้ายนอนบนโซฟา งานสุดท้ายนี่คงเป็นเรามั้งเนี่ย คิดว่านะ โอเคก่อนอื่นทำอาหารเย็นก่อนนะครับ ต้องเปิดตู้เย็นป่ะ เปิดมาครับปุ๊บ แล้วมีเนื้อ แล้วหนอนมันต้องกินอะไรอ่ะ กินเนื้อด้วยเหรอ กินแครอทกินมะเขือเทศเอาหมดเลย ผมหยิบหมดอะช่องฟิตเปิดได้ป่ะ ช่องฟิตเปิดไม่ได้ หรือตรงหรือตู้ก่อนผมเปิดหมดอะมีอะไรเอาหมดเฮ้ย อันนี้อะไรอะอาหารกระป๋องหยิบมาครับ เปิดลิ้นชงลิ้นชักเอ้ยข้างบนเปิดไม่ได้เว้ย อันนี้เหมือนจะเป็นถ่านไฟฉายเอาหยิบมาก่อน หยิบมาทำไมไม่รู้หยิบมาก่อน อาจจะมีฉากตอนกลางคืนนะครับต้องใช้ไฟฉายหรือเปล่า หยิบมาแล้ว ไม่มีอะไรแล้วครับ มองไปรอบๆก่อนมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว มีหม้องั้นเอาของใส่หม้อก่อนอึ๊บ อึ๊บ อ้าวเอาของใส่หม้อยังไงอะ วัดตะเอ๊ะ ผมจะต้มแครอทอะ กดที่โต๊ะเหรออ๋อกดที่โต๊ะโอ้โหผมก็นึกว่า <laughs> ผมนึกว่าเอาของใส่หม้อโอเคเราทำการหยิบแครอทนะครับ หยิบแครอทยังไงอะ มันขึ้นเป้านะแต่มันกดไม่ได้อะเอ้ยเรื่องปุ่มเกมนี้คืองงว่ะ มันไม่บอกด้วยให้กดอะไร อ๋อกดที่หม้ออ๋อปะโถเอ้ยไม่รู้เรื่องสักอย่าง <laughs> โอเคแล้วจอซูมออกโอ้ยตายแล้ววิชาทำอาหาร01ตอนนี้จอมัน ให้หยิบแครอทอย่างอ๋อหยิบได้แล้ว ไม่รู้เรื่องเลยโอเคหยิบใส่ไปครับหยิบใส่ไปให้หมดนะนงเนื้อก็ใส่อุ้ย เฮ้ยทำไมมีเสียงมาฟุตฟิตฟุตฟิตอะไรอ่ะ โอ้โหน้อง น้องน่าเกลียดมากคุณผู้ชมตัวอย่างใหญ่เลย <laughs> แล้วมาดมอยู่ข้างหูเราแป๊บนะแป๊บนะน้องพี่ทำอาหารให้ก่อน ใส่อันนี้ไปครับ อาหารกระป๋องใส่ไหม ใส่แหละใส่ไปครับปึ๊บ อุ้ย <laughs> ใส่ไปทั้งกระป๋องเลยเหรอเปิดกระป๋องก่อนดิโอ้แล้วน้องมาดมแป๊บแป๊บแป๊บทำอาหารอยู่เอาแล้วถ่านไฟฉายต้องใส่ด้วยเหรอปิดหม้อเลยได้ป่ะ ไม่ได้ what ต้องใส่ถ่านด้วยเหรอ คือหนอนกินถ่านด้วยเหรออ่ะใส่ไปเอ้ยใส่จริง <laughs> โอ้ my god โอเคต้มครับโอ้โหเอาเว้ยน้องหายเอาน้องหายไปแล้ว น้องไปโผล่อ๋อโผล่อยู่นี่ แหมรอกินเลยนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งต้มอยู่เดี๋ยวสุกปุ๊บเอาให้กินเลย <laughs> แต่ทำไมมันกินถ่านไฟฉายด้วยวะแถมเอาเสร็จแล้ว แถมไอ้ซุปเมื่อกี้เนี่ยไอ้ซุปกระป๋องอ่ะมันก็ไม่ได้แกะกระป๋องนะเอาใส่ไปทั้งอย่างนั้นเลยนี่ตัวเราทำอาหารเป็นปะเนี่ย อ่ะวางครับเสิร์ฟ ไงต่อเอากดนั่งกินด้วยโอเค แต่ผมขอผ่านแล้วกันนะ <laughs> ไม่น่ากินเท่าไหร่ มีถ่านไฟฉายด้วย อ๋อนี่ไงน้องกินคนเดียวโอ้โหกินเป็นหม้อเลย ก็คงอย่างนั้นแหละครับน้องตัวใหญ่ สามารถหยิบหมาได้ดูดิคุณผู้ชมมันเขียนว่าหมานะเว้ยแต่มันคือหนอนมันไม่ใช่หมา ให้อุ้มหมาเหรอเดี๋ยวนะอุ้มทำไมอ่ะ งานที่สองบอกว่าอ๋อให้พาน้องไปอาบน้ำ พาน้องไปอาบน้ำเหรอโอเคเฮ้ยน้องไม่ต้องกินแล้วไปอาบน้ำครับเป็นตอนเย็นแล้วกดมา อีมากคุณผู้ชม <laughs> ใครกินข้าวอยู่นี่ก็ขออภัยนะครับ <laughs> น้องน่าเกลียดมากอันนี้หมาจริงเหรอมันหมาตรงไหนวะตรงไหนกันที่มันเหมือนหมาประตูไหนคือห้องน้ำอ่ะ ประตูนี้ป่ะลองกดเปิดดูก่อน มันเหมือนหมาตรงไหนเนี่ยฮะเอาปากกามาวงสิ เฮ้ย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 น้องกัดเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมโอ้ยเฮ้ยน้องกัดน้องกัดอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอาทำยังไงเอาใส่อ่างเอาใส่อ่างโอ้โห <laughs> ทำไมหนอนมันกัดผมอ่ะ What อย่าบอกนะเมื่อกี้มันกัดจะแบบทะลวงเข้าไปในอกผมมาแล้วแบบมุดเข้าไปเลยอ่ะ ไปกินตับไตไส้พุง เอาแล้วยังไงต่อ ผมเริ่มจะกลัวหนอนตัวนี้แล้วอ่ะเปิดประตูได้ปะ เปิดได้อันนี้ห้องนอนครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า อ๋อห้องมันเชื่อมกันหมดเลยเหรอ ผมต้องทำอะไรต่ออ่ะโอ้ยประตูเตะผมโอ้โห ผมต้องทำอะไรวะไม่แน่ใจครับ น่าจะต้องอาบน้ำให้น้อง อันนี้ได้บอกผม ใส่แชมพูไหมแชมพู ไม่ใช่ เปิดน้ำเหรอเอาเปิดน้ำก่อนโอเค เป็นไงน้อง เย็นสบายไหม <laughs> อย่ากัดพี่นะพี่กลัว โอเคแล้วก็แชมพูปะโอเคใส่แชมพูครับ ถูฟุตฟิตฟุตฟิต ใส่หมดเลยว่าโอเคใส่หมดใส่มั่วหมดอะ นี่ไง <laughs> ขัดถูขัดถูโอ้ย ไอตอนเนี้ยน่ารัก drain water โอเคเอาน้ำออก ไอตอนเนี้ยน่ารักไอตอนกัดนี่แบบขนลุกนะสยอง น้องก็น่าเกลียดอยู่แล้วด้วย เอาอุ้มไม่ได้อะทำไมอุ้มไม่ได้วะ หรือว่า เมื่อกี้เห็นไดอยู่ หยิบไดเป่าผมมา เป่าน้องให้แห้งก่อน ดูดิคุณผู้ชมมันเขียนว่าหมา <laughs> เป่าหมาให้แห้งเอาเป่าไป เอาไว้ทั่วตัวเลยแห้งยัง แห้งแล้วเนาะเอาไปวางคืนที่เดิมก่อน แล้วก็อุ้มน้องมาอึ๊บ น่าเกลียดโคตรอย่ากัดพี่นะพี่รีบไปพี่เห็นเตียงอยู่ฝั่งนู้นรีบเอาไปวางก่อนเอ้ยไม่ใช่ดิมันต้องวางในเตียงหมาดินั่นมันเตียงคนขอโทษนะน้องพี่ต้องนี่ไงเตียงหมาโอเคโอเควิ่งเลยมันวิ่งไม่ออกด้วยน้องตัวหนักมากอ๋อ น่าเกลียดจัดอะ สยองเพื่อนเราเลี้ยงอะไรวะเนี่ยอาจจะอะ มันวางไม่ได้อะคุณผู้ชม เอ๊ะหรือว่าเตียงนู้นวะ เอาเตียงคนเหรอ เอาไม่ใช่เตียงหมาเหรอ พาไปนอนเตียงคนเนี่ยนะโอเค รีบวิ่งไปก่อนโอ้ยวิ่งก็วิ่งไม่ออกบ้าเอ้ย โอ้โหน้องอ้วนท้วมสมบูรณ์มากอะแหมกินถ่านไฟฉายเข้าไปนะครับแหม <laughs> spark เลย spark เลยนะกัดเราเลยนี่ไงวางได้แล้วโอเค แล้ว ออกกดอีกทีผมผ้าห่มเรียบร้อย หลับซะนะ แล้วก็ไม่ต้องตื่นมาอีกเลยนะ <laughs> กลัว โอ้ย อะไรวะเนี่ยสยองจัด เดี๋ยวผมขอดู quest ก่อนนะครับ quest บอกว่า นี่ไง put dog to bed ก็คือเอาหมาไปวางบนเตียงนะฮะเอาไปนอนแล้ว ต่อไปก็คือเราไปนอนบนโซฟาโอเค โอ้ยคุณผู้ชม คือหนอนน่ะนอนเตียงแต่คนน่ะนอนโซฟาคิดดูแล้วกัน สองมาตรฐาน กดตรงไหนกดตรงนี้โอ้โหเป้าเล็งยากด้วยsleep ไป พักผ่อน อกเป็นรูนะ โดนหนอนกัด แล้วตื่นกลางดึกเหรอ เอาแล้วไง มีไฟฉายไหมเนี่ย โอ้โห ภาพมันม่วงไปหมดเลยว่ะ เราต้องทำอะไรอ่ะ ต้องไปดูหนอนเหรอ คืองานมันก็ไม่มีบอกแล้วไง มีแค่สี่ขั้นตอนหมดแล้วอ่ะ เอ๊ะ ผมว่าผมจะลองเดินไปหาหนอนดูนะ น้องหนอน เอ้าแล้ว ทำไมผ้าห่มมัน เราออกอ่ะ เว้ยน้องนอนหงายท้องดิ้นเชีย check dog โอเค ดูน้องหน่อยสิ ฮัลโหล น้อง เป็นยังไง ทำไมน้องนอนอย่างเงี้ย อะมีข้อความ จากเพื่อนเรานะครับ ส่งมาตอน 3 ทุ่ม ไง เป็นยังไงบ้าง ซึ่งเราไม่ตอบเราหลับอยู่ ส่งมาทีตอน 4 ทุ่ม หมาเป็นยังไงบ้าง ไม่ตอบครับ แล้วก็ส่งมาตอนเที่ยงคืน บอกว่าสวัสดี อิมาโอ ทุกอย่างโอเคไหม ว่ะเราชื่ออิมาโอว่ะคุณผู้ชม เราจะต้องตอบกลับไปใช่ไหม ตอบกลับไปยังไงอะ ต้องกด E เหรอ หรือยังไง คลิกที่หนอน กดวางสาย อ๋อ นี่ไงกำลังตอบ เป็นไง อุ้ย มีถ่ายรูปด้วย <laughs> สมัยนั้นเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่มีไลน์นะ ยังไม่มีไลน์ไม่มี Messenger นะครับ มีแต่ SMS หมาเพิ่งจะกัดฉันก่อนหน้านี้อ่ะ แล้วมันก็ดิ้นไปทั่วเตียงเลยฉันควรทำยังไง พร้อมกับส่งรูปไปนะครับ โอเค กดส่งปะไม่ได้กดวางสายเพียงเดียว ส่งไป หมามันหนาวเปล่า <laughs> ผมก็ติดนิสัยเรียกหมาไปแล้วด้วย มันคือหนอนต้องห่มผ้าป่ะห่มผ้า ไม่ใช่ว่ะ เหมือนน้องจะหนาวนะคุณผู้ชม เหมือนจะมีข้อความมา ไหนดูสิ เพื่อนบอกว่า ฮ่าฮ่าใช่แล้ว เขาเป็นแบบนั้นแหละในบางครั้ง ไม่ต้องห่วงนะ เขาแค่ฝันร้าย และต้องการยานอนหลับ What หนอนต้องกินยานอนหลับด้วยเหรอ ฉันคิดว่าฉันมีมันอยู่นะในครัว โอเค ไปเอายานอนหลับในครัวครับ มาเลย ยานอนหลับในครัวอย่างนั้นเหรอ โอ้โห <laughs> หนอนฝันร้ายต้องให้ยานอนหลับ บ้าไปแล้ว นี่เตาแก๊สเขาแช่ไว้ในตู้เย็นปะ เปิดสิ มีไหม ไม่มีโบเบ๋ ลิ้นชงลิ้นชักอะ ไม่มี อุ้ยเปิดได้แล้วไอตอนแรกเปิดไม่ได้นะครับ เหมือนจะเจอ หยิบ Happy Worm Sleep Medicine <laughs> ยานอนหลับที่ทำให้หนอนมีความสุข โอเค หยิบมา เอาแหละน้อง พี่เอายามาแล้ว หวังว่าน้องจะนอนหลับฝันดีนะ อย่าแบบแอบลุกขึ้นมากินตับพี่ตอนคืนนะ โคตรน่ากลัวเลย กัดเราช่วงบ่าย โอเค หยิบไปอาใส่ไป เป็นไง เอาเฮ้ย อย่านิ่งดิ เรียบร้อย ให้ยาครับ หลับแล้วหลับแล้ว เอ๊ะ ฉันเองก็นอนไม่หลับเหมือนกันอ้าว นอนไม่หลับเหรอ แล้วเอาไงอ่ะเราจะกินยานอนหลับของหนอนไหมอ่ะ <laughs> ยานอนหลับของหนอนมันใช้กับคนได้ปะวะ ไม่รู้แต่เราต้องนอนใช่ไหมอ่ะนอน เรียบร้อยครับ อันนี้คือเรากินยาปะวะ เอ๊ะ อุ้ย อ้าวทีวีเปิดเอง ไอ้หนอนเปิดเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อุ้ยอุ้ยเสียงอะไร เฮ้ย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 หนอนเลื้อย หนอนมันเลื้อยมา อย่า อย่านะ เออ โอ้ยไอ้หนอนเอาแล้วไง อ๋อเอ้ยหนอนพูดได้อ๋อมนุษย์ หนอนพูดได้เฉยเลย นายดูดีนี่อุ้ยอย่า ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนายอ้าวเอ๊ะยังไง ได้โปรดฉันเกลียดที่นี่ ฉันอยากจะหลบหนี นายจะช่วยฉันไหม ฉันต้องการบางอย่างจากนาย ฉันต้องการมือถือของนาย อ๋อถ้าอย่างนี้ก็พอให้ได้อยู่นะ ฉันต้องการยานอนหลับของฉัน เดี๋ยวก่อนนะ นายกินยานอนหลับของฉันเหรอ เอ๊ะ ทำไมนายทำแบบนั้นล่ะ ฉันต้องการแชมพูแล้วก็ conditioner ด้วยอ๋อ <laughs> มันเอาทุกอย่างเลยนี่ว่า อันนี้คือหนอนมันจะออกจากบ้านนะครับ ช่วยฉันเก็บของพวกนี้หน่อย ฉันจะออกไปในตอนเช้า อ้ออีกอย่างหนึ่ง ฉันขอโทษที่กัดนายก่อนหน้านี้ โอเค เจอกันในตอนเช้านะ โอ้ <laughs> เอ๊ะ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นเกมหลอนแต่ว่า กลายเป็นว่าหนอนมันมาขอให้เราช่วยพามันหนีออกจากบ้านว่ะ ยังไงอะ สรุปเองไม่กินฉันใช่ไหม เช้าแล้วครับ คุณหนอนครับ เอ้านั่นไง คุณหนอน เอ๊ะ แล้วมีกระเป๋าด้วย ก็คือต้องเอาของมาใส่เหรอ ฮะมีรูปหนอนด้วยคุณผู้ชม นี่คือรูปหนอนตอนที่เจ้าของไปเจอหนอนป่ะ <laughs> ตอนที่แบบไปจับมาเหมือนจะเจออยู่กลางทุ่งอะไรอย่างงี้ถ่ายรูปเก็บมา อายา แล้วเขาบอกเป็นหมาผมยังไม่เข้าใจเพื่อนอยู่ดีว่าเพื่อนมองยังไงเป็นหมา เจ้าหนอนบอกว่าเอาอะไรบ้างนะ ถ้าจำไม่ผิดบอกว่าเอายานอนหลับปะเดี๋ยวนะ ยานอนหลับอยู่บนโซฟาครับหยิบอึ๊บอึ๊บหยิบเฮ้ยทำไมมันเล็งไม่ได้อึ๊บฮึบโอเคหยิบโอ้โหมันเล็งยากเว้ย ต่อไปก็แชมพูกับ conditioner ใช่ป่ะ <laughs> เอาหมดเลยนะทั้งสบู่นะครีมนวดนะเอาทุกอย่าง เก็บไป ไดร์เป่าผมเอาปะ เหมือนจะไม่เอานะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วดิ เดี๋ยวนะ บนเตียง ไม่มีแล้วครับมงหมอนอะไรไม่เอาเนาะไม่เอาครับ เดี๋ยวเราเอาของไปใส่ก่อน ดูซิว่าจะเป็นอย่างไร เจ้าหนอนฉันเอาของมาให้แล้วเอาไป อุ้ยเสียงโคตรน่ากลัวเลย ฉันต้องการมือถือของนายด้วย มือถือแล้วใส่ไป ขอบคุณ ปิดฝา แล้วมันก็ขนกระเป๋าออกจากบ้านไป <laughs> คุณผู้ชมครับหนอนบ้าอะไรวะเนี่ยทำไมมันฉลาดจัง ฉันกลับไปนอนดีกว่า เอ้า กลับไปนอนเฉย แต่ว่าสัตว์เลี้ยงของเพื่อนเพิ่งจะหนีออกจากบ้านไปนะเพื่อน <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคโอเคนอนนอนนอนเขาบอกให้นอนก็นอนเมื่อคืนนอนน้อยนะฮะนอนมาปลุกปวดหัว แล้วก็มาถึงค่ำคืนครับ เอ๊ะหรือว่าหนอนมันจะเดินกลับมาบ้านวะใช่ป่ะหนอนมันกลับมาบ้านเราป่ะ คือมันหนีออกจากบ้านแป๊บเดียว ฉันควรจะเอาอาหารที่เหลือเนี่ยไปใส่ตู้เย็นอ๋อโอเค เอาอาหารที่เหลือ อาหารในหม้อนะ โอ้ยไม่ต้องใส่แล้วมั้ง คือเรานอนทั้งวันเลยไงทิ้งเอาไว้ทั้งวันอ่ะมันบูดหรือเปล่าเนี่ยเก็บมา ผมว่าไม่น่าจะแช่ทันนะ อะ แล้วจะอธิบายเรื่องทั้งหมดนี้ยังไงดีนั่นน่ะสิ <laughs> จะอธิบายกับเพื่อนยังไงดีว่าแบบเราช่วยหนอนเหนียวจากบ้าน what ข้างนอกนั่นมันอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เหมือนมีพลวยแสงอะไรบางอย่างออกมาครับ เอ๊ะ แล้ว ยังไงเอ้าเมื่อกี้เหมือนกดได้ มองไปข้างนอกเอากดได้เหรอ ทวยแสงนั่นมันก็คือ เฮ้ย หนอนนี่หว่า <laughs> หนอนกับกระเป๋า เอ้า สรุปหนอนเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอเอาเป็นเอเลี่ยนเหรอเนี่ย เอ้า แล้วก็ค่อยๆลอยขึ้นไปครับ <laughs> Petsitting นะ create โดย Goose สรุปแล้วคือเราพาน้องกลับบ้านเว้ยคุณผู้ชม <laughs> น้องคือเป็นเอเลี่ยนที่โดนเก็บมาใช่ป่ะเก็บมาจากกลางไร่กลางทุ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบพลัดหลงกับเพื่อนเนาะ โอ โอเคครับคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Petsitting ผมว่าเกมนี้มันไม่ได้น่ากลัวแบบน่ากลัวจ๋าเลยอะคุณผู้ชมแต่ว่ามันเล่นกับความรู้สึกที่เราระแวงเว้ยความรู้สึกที่เราไม่รู้ว่าไอ้หนอนตัวเนี้ยมันคืออะไรนะครับแล้วก็เรื่องรูปร่างหน้าตาของน้องอะที่มันดูน่าเกลียดน่ากลัวเนาะมันทำให้เราระแวงเว้ยแล้วก็คิดไปเองนะครับว่าน้องเนี่ยอาจจะแบบทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าเหมือนเราจะกลายเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำไปอะ โอเค สุดท้ายนี้ก็อย่างเช่นเคยนะครับผมขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ